สบายดีพี่น้องพาไปซื้อกับข้าวมากินเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิไปอิหยังล่ะสิให้เบิ่งเนาะว่าตลาดในซอยเป็นอย่างใด แต่ว่าเราก็ย่างได้ฮอดครึ่งซอย ก็สิเป็นแบบชุมชนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างหลังเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ เจ้าถิ่นแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าถิ่นคือเก่าเนาะ เจ้าถิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงาน รถมา ปลาขยะ โอ้มื้อนี้เราตามล่าหากุ้งฝอยเนาะพี่น้อง หือ ผัก ผักหลาย ไปฝั่งนั้นเหรอ
เอาเล็กใหญ่คะ เอาเล็กค่ะ ขวดเล็กเนาะ เปิดไหม เปิดเลยก็ได้ เอาวะ จอย แป๊บหนึ่งนะคะ
ไปไหม นี่ ซื้อยาคูเลยบ่
หลังบ้านหมุนให้น้องบ้านแล้วก็เขียนเขียนเลขโทรไว้
โอ้กุ้ง
แล้วก็ให้โทรหาแม่ใหญ่
นี่
บ้านนี้เขาเจ้าก็โทรมาบอก
หลังจากซื้อไปตลาดมาแล้วเด้อพี่น้อง ได้ปลาปลานิ่นแดดเดียวแล้วก็ หอยเนาะจ้ะเนาะหอยลายมาไว้ผัดกินข้าว ผักโหระพากระเทียม อยู่กับหมู่สองคนนะพี่น้อง ซื้อมา กุ้ง นี่คือ เฮ็ดเฮาสิมาแกงเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้กินปลาทูตัวเดียวแต่เช้าเลยพี่น้องก็เลยแบบ ออกไปซื้อกับข้าว <laughs> มีนี่ อ่าผักคะชะอมอะไรพี่น้องผักคะ แล้วก็ นี่คือ แทนแทนแทน กุ้งฝอยนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิตอนตอนเย็นนี่ ตอนแรกนี่สิกินกุ้งฝอยเนาะ
ก็เกี่ยวค่ะแน่ได้เอาน้ำแดง
อืมมัดไว้ข้างใน เครื่องยำกุ้งฝอยเฮาเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว สิกินไปเนี่ย พยายามประหยัดให้ได้ที่สุด <laughs> ให้ได้หามื้อเลยนี่นะ <laughs> เพราะว่าซื้อไข่มาแล้วมื้อ มื้อวันก่อนก็ซื้อไข่มากินวันเสาร์ก็กินต้มไข่กับทอดปลาทูนะพี่น้อง เฮาบ่ได้เฮ็ดงานเนาะก็พยายามประหยัดให้ได้ที่สุด คลิปนี้ก็คงสิขอลาเพียงเท่านี้เนาะ เฮ็ดเดี๋ยวแกงไว้เนาะแกงไว้หลายแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เอาไว้กินยามเราหิวนะพี่น้อง ก็สิพยายามออกไปหา ล้างจานรับจ้างล้างจานแต่ว่าร้านทันได้เปิดนะพี่น้องก็เพื่อสิฮอดมื้อมื้อกลับบ้านเนาะก็ยังอีกหลายมื้อก็บ่รู้ว่าด่านสิเปิดจริงหรือบ่เนาะสิ้นเดือนก็ อันนี้ก็ยังบ่รู้นะพี่น้องก็เลยแบบว่าอึดใจแบบว่า ทรมานใจได้หน่อยหนึ่งแบบว่าอยู่แล้วมันเมื่อยอะพี่น้องมันอึดอัด มันจั่งใดอะมันก็อยู่ได้อยู่อยู่กับหมู่มันก็ จั่งใดอะ มันอยากเมือเนาะอยากกลับบ้านบ่ว่าไผ เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ร้อนหาก็มาฮอดเลย คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อทุกคน <laughs> ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่านะพี่น้องเอ้ย ก็ดูแลตัวเองเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นว่าข้อยใส่นี่ผิดด้านเนาะหมู่อีกคนหนึ่ง ก็อันว่าแล้วก็ลาไปก่อนเนาะจ้ะบ๊ายบายเดี๋ยวสิไป ผัดหอยไว้กินนะจ๊ะเนาะครับสบายดี สวัสดีทุกคนเลยจ้ะเด้อ <laughs> มือข้างเดียวต้องขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะเด้อ